มาถึงเรื่องของการรีดไถก็ยังคงมีให้เห็น แต่สถานที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่ Walking Street
พัทยา
พัทยา เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวของผู้ที่ชอบความสุขสนุกยามค่ำคืน
ดิฉันไปต่างประเทศมา
<laughs> อ่า
ไปเห็นแบบว่า night life ของเขา
ครับ
ว้าวมากดีมากเพิ่งเคยเห็นเนี่ยไปเที่ยวที่ต่างประเทศน่าสนใจมากเขาบอกว่าแล้วไม่แล้วที่บ้านเราไม่น่าสนใจหรอไม่ไม่เลยเพื่อนบอกว่าไม่เคยไปใช่ไหมไม่เคยรู้เลยเหรอว่า night life ของเมืองไทยมันก็ว้าวมาก
คุณไม่เคยไปหรอ
ไม่รู้หลับ
โอ้ถ้าไปไปไปทำงานไง คุณไปทำงานคุณก็จะเหน็ดเหนื่อย
ก็เออก็ไม่ได้เห็นอะไรก็เห็นแบบว่าเรียบเรียบมืดมืด
เลยก็ไปก็คือพักผ่อนเลย
มันเลิศอย่างนั้นเลยเหรอเมืองไทยอ่ะ
คือเคยไปแล้วมันสนุกมันจอยทุกร้าน
ว้าว
ต้องวงเล็บว่าต้อง ไม่มีเหตุการณ์ไม่ดี เพราะว่าเราก็จะเห็นชกต่อยกันบ่อยๆ
อ่ะถ้านับบรรยากาศโดยไม่มีเรื่องมีราวมันก็ว้าวและน่าเที่ยวจริง
ดี ใช่โดยเฉพาะต่างชาติเวลาเขาเดินชนกันเนี่ยนะคุณ เขาจะก้มโค้งขอโทษเออเขาจะไม่ได้มีแบบเหยียบเท้าแล้วมีเรื่องตีกัน
เออเออ
เหมือนบางบางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะเป็นบรรยากาศ feel เที่ยวสนุก สนุกอ่าแต่ด้วย
feel good
Walking Street อย่างที่เรารู้กันว่านักท่องเที่ยวเยอะต่างชาติเยอะคนไทยเยอะ ก็ทำให้แม่ค้าแม่ขายก็ต้องเยอะ เพราะว่าในเมื่อนักท่องเที่ยวเยอะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ของเขา
อืมอืมอืม
เขาก็มาขายของ แต่พอเข้ามาขายของเนี่ยไม่น่าเชื่ออันนี้เป็นเพียงข้อมูลจากฟากฝั่งของแม่ค้าว่าได้จ่ายรายเดือนให้กับเทศกิจ
แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานถูกไหมเป็นคำกล่าวอ้างถูกไหมอ๋อ
เป็นคำกล่าวอ้างของแม่ค้าท่านนี้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง วันดีคืนดีแม่ค้าขายปลาหมึกท่านนี้ ขายไปด้วยความเพลิดเพลินในรถเข็นของเขาเขาบอกว่าถ้าจ่ายรายเดือนปุ๊บจอดรถเข็นขายบริเวณซอยนี้ได้
อืม
ซึ่งตามประกาศของเมืองพัทยาห้าม
ไม่ได้
ไม่ได้แต่ถ้าจ่ายได้
อืม
ปรากฏว่ากลุ่มนี้จ่ายไปแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งมาเก็บ โวยสิจ๊ะ
เหมือนว่าเขาจ่ายกับเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่ง
แต่ท่านที่มาจัดการให้เป็นระเบียบเนี่ยเป็นอีกท่านหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
เขาก็เลยอ้าวงงละสิ ในเมื่อฉันจ่ายรายเดือนไปแล้ว แล้วทำไมถึงต้องมาจ่ายเพิ่ม
อืม
หมึกย่างไม้ไม้หนึ่งเนี่ยก็ได้กำไรไม่ได้เยอะ จ่ายตำรวจไปแล้ว
อืม
ยังจะต้องมาจ่ายอีกเหรอ เขาบอกเฮ้ย แต่หนูว่าไม่ใช่ตำรวจเป็นเทศกิจเป็นคำกล่าวอ้างของเขาไปฟังเสียงเขากันเลยดีกว่าครับ
ในเครื่องแบบเลยไหมที่เขามาเก็บ
เขาใส่สีน้ำเงินมั้ง
ในเครื่องแบบเลยเหรอ
ใช่
ผู้หญิงผู้ชายที่เขามาเก็บ
ผู้จริงๆอ่ะเป็นผู้ ผู้ชาย
ที่มาเก็บอะนะ
ใช่
เดือนละพันเหรอ นานยังเขาเก็บนานยัง
มันมันเปลี่ยนชุดมาเรื่อยแต่หนูเสียมาหนูเขาเข้ามาขายนี้สองปีสามปีนะพี่จริงๆอ่ะหนูไม่รู้เพราะว่าหนูอ่ะแค่อาศัยว่าจ่ายแล้วหนูได้มาขายสะดวกเข้าใจป่ะบางทีเขาก็ฝากกันพ่อค้าแม่ค้า
อุ้ยรายละเอียดครบเลยคุณนา
เข้าใจคนขึ้นเลยนะอารมณ์ขึ้นแบบว่าจ่ายไปแล้วจ่ายซ้ำจ่ายซ้อนจ่ายอีกเหรอเพราะว่า ทีมเจ้าหน้าที่ทีมนี้ครับจะยึด ยึดอุปกรณ์การประกอบอาชีพเขาเนี่ยเขาก็เลยไม่ยอมแล้วในเมื่อเขาจ่ายไปบอกละเอียดยิบ
ทำงานอะ
สิ่งที่ละเอียดมากกว่านั้นก็คือจ่ายไปตั้งสองสามปีแล้วอ้าว
มีความยาวนานไปอีก
แต่ในซอยนี้ครับคุณเพชรหอมดูดีๆว่ามิได้มีร้านเดียวนะจ๊ะ ซอยนี้จอดไม่ได้แต่ก็มีหลายร้านที่จอด
ก็แล้วทำไมร้านฉันถึงโดนร้านเดียว
อืม ถูกต้องถ้าจับทำไมไม่จับปรับเขาอาจจะมาแวะร้านคุณพี่ก่อนไง
แต่ตอนนี้พอแวะร้านคุณพี่ที่เหลือไปก่อนแล้วไง
ไปแล้วว่างแล้วเห็นป่ะว่างแล้วเมื่อกี้ยังมีไฟเหลืองๆอยู่เลยตอนนี้ว่างแล้ว
เออ เออ
แม่ค้าก็ยังบอกอีกว่านอกจากฉันจะจ่ายรายเดือนแล้วยังมากินฟรีอีก กินก็ให้กินเงินก็ให้แล้วยังจะมาจับอะไรอีกนักข่าวแล้วก็แอบสงสัยก็เลยถามไปว่าหูบอกละเอียดยิบขนาดนี้ไม่กลัวเหรอฉันไม่กลัวฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วทำมาหากินก็ยากอยู่แล้วยังมาเก็บนู่นเก็บนี่เก็บไม่กลัวเปิดหน้าท้าชนเลยแล้วพร้อมบอกเลยว่าไปชี้เลย
อืม อืม เออ
นัดมาได้เลยชี้ได้เลยว่าคนไหนที่ฉันเป็นคนจ่าย
จำหน้าได้แล้วก็จ่ายกันมาตั้งหลายปี
อ๋อ จำหน้าได้ข้อมูลนี้ครับก็ร้อนไปถึงทางรองนายกเมืองพัทยารองนายกบอกว่า นโยบายเนี่ยคือไม่ให้เรียกเก็บใดๆถ้ามีเรียกเก็บ ถือว่าทำผิดวินัยคาดโทษไล่ออกต้องไม่คาดโทษเนาะถ้าเจอปุ๊บให้ออกเลยเนาะ
อืม ตรวจสอบแล้วก็คือตามนั้นไปเลย
ผมว่า ครับ เอาเป็นว่า แม่ค้าเองถ้าไม่ใช่จุดจอดหรือจุดผ่อนปรนให้ค้าขายก็ไม่ต้องไปขายเราจะได้ไม่ต้องไปจ่าย
อืม
เพราะการจ่ายคือการสนับสนุนอีกวิธีหนึ่งที่กำลังทำลายชาติเหมือนกัน
ถูก
คนที่รับก็จะไม่มีช่องให้รับเพราะ
มันถูกต้องอ่ะ
ไปขายในที่ที่ถูกต้อง
เออ
ดังนั้นแล้วก็จะขายแบบสบายอกสบายใจค้าขายได้โดยไม่มีปัญหาส่วนเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ถ้าเขาไปจอดในที่ที่ห้ามจอดก็อาจจะบอกเนาะ ว่าให้ย้ายไปตรงนั้นตรงนี้
ครั้งแรกว่ากล่าวตักเตือนว่าไปถูกไหมมันก็ต้องมีขั้นตอนหนึ่ง
ใช่
สอง สาม สี่ใช่ไหมคะไม่ใช่แบบมาถึงก็จะไปจับเลยแบบนี้
อืม ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ